ก่อนจะรับชมนะครับก็อย่าลืมกดติดตามช่องพี่อาร์มด้วยนะครับผมสนับสนุนช่อง CatZGamer ให้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปง่ายๆนะครับด้วยการกดติดตามและกดไลค์ให้ช่องพี่อาร์มนะครับโอเคครับถ้าเกิดกดติดตามกันแล้วเนี่ยก็เชิญชมคลิปได้เลยนะครับผมสวัสดีครับอยู่กับพี่อาร์มนะครับและตอนนี้นะครับเราก็อยู่ในเกม Stick War Legacy นั่นเองนะครับก็สัปดาห์นี้นะครับได้เวลามาเล่นภารกิจที่ 31 32 กันต่อไปแล้วนะครับโอเคภารกิจที่ 31 ก่อนภารกิจที่ 31 นะครับเอาชีวิตรอดให้ได้จนกว่าพระอาทิตย์จะตกดินนั่นเองนะครับเราจะได้เจอกับกองทัพ Sicklewrath นะครับ Sickle นี่ก็คือเคียวนั่นเองนะโอเคซึ่งเป็นชนพื้นเมืองของดินแดนแห่งนี้เลยนะครับเจอแบบเยอะแยะเลย Mass Army เราจะได้เวทนะครับเวท archidon Rain Spell นั่นเองนะซึ่งเวทตัวนี้เนี่ยจะทำให้ archidon เขายิงธนูลงมาจากท้องฟ้าเองนะครับผมแล้วเราสามารถที่จะ control unit ได้4 unit นั่นเองโอเคไปเล่นกันเลยเล่นแบบ insane ถึงด่านนี้เขาจะให้เราใช้ skill ได้นะแต่ว่าพี่อาร์มก็จะพยายาม challenge ตัวเองด้วยการไม่ใช้อะไรเลยนะครับโอเคไปเลยไม่ซื้อไม่อัพไม่ skill จัดไปอย่าให้เสีย และนี่ก็คือกองทัพ Sicklewrath นั่นเองนะครับผมจะเห็นว่าเขาใช้เคียวเป็นอาวุธนะครับค่อนข้างน่ากลัว เรามีเวลา3นาทีนะครับจนกว่าพระอาทิตย์จะตกดินนะครับ เอาล่ะ ช่วงนี้ก็ควบคุมคนขุดแร่ครับกลยุทธ์ที่เราจะใช้นะครับก็คือเอา spearton ถ่วงเวลาไว้นะครับแล้วก็เอา archidon ยิงนั่นเอง โดยมีกำลังเสริมเป็น swordwrath นะครับเรามีเวลาอยู่3นาทีรีบสร้างฐานสร้างกองกำลังให้แข็งแกร่งครับ ช่วงนี้ขุดแร่รัวๆไปก่อนเลยไม่ต้องคิดอะไรมาก ถ้าใครสงสัยว่า archidon Rain Spell คือ skill อะไรคือ skill นี้นะครับนี่ skill นี้เลยนะครับผมใช้แล้วจะทำให้ลูกธนูนะครับตกลงมาจากฟากฟ้านั่นเอง แต่นี่คือการ challenge นะครับไม่ซื้อไม่อัพไม่ skin เพราะฉะนั้นพี่อาร์มจะพยายามเล่นโดยที่ ไม่ใช้เวทนะครับไม่ใช้อะไรพวกนี้เด็ดขาด อันนี้น้องๆเล่นตามมานี่ก็ถ้าใครสนใจทำ challenge แบบพี่อาร์มก็จัดเลยนะครับ มันก็สนุกเอาเรื่องเหมือนกันนะ challenge แบบนี้นะครับเราถือว่าเล่นเกมนี้มานานครับมีความรู้ความสามารถพอสมควรก็ลอง challenge ตัวเองเล่นๆได้นะครับ อีก1นาทีพระอาทิตย์จะตกดิน ช่วงนี้ก็นักธนูรัวๆครับเอานักธนูมาเยอะๆ ตอนนี้คนขุดแร่เราทำงานแบบหนักหน่วงมากนะครับเพื่อที่จะปั๊มนักธนูออกมาเองทวงเวลาด้วย spearton แล้วก็ฆ่ามันด้วยนักธนูนะครับ โดยมีกำลังเสริมเป็น swordwrath นั่นเอง กองทัพเขามีกี่คนดูก่อน1 2 3 4 5 24 คนนะครับ24 คนก็จริงแต่ไอหัวหน้าเผ่าเนี่ยคนนี้เนี่ยมันค่อนข้างจะเก่งกาจกว่าเขาถ้าจัดการหัวหน้าเผ่าได้ก่อนจะเป็นอะไรที่สุดยอดมากครับตอนนี้เหลือเวลาอีก45วิเขาจะมาบุกเราแล้วเมื่อไหร่ที่เขามาบุกเราเราจะหยุดสร้างนักธนูนะครับแต่เปลี่ยนไปสร้าง swordwrath แทนแต่ตอนนี้เขายังไม่บุกเราเราก็ปั๊มนักธนูขึ้นมาก่อน อีก27วิครับผมนักธนูตอนนี้เรามีอยู่10คน11 12คนครับประมาณนี้5วิสุดท้ายเขาจะมาบุกเราแล้ว ไม่ต้องคิดอะไรมาก spearton ออกไปคนหนึ่งก่อน ขออยู่ในตำแหน่งที่นักธนูเรายิงได้แล้วกันนะ ประมาณนี้นะครับ นั่นแหละค่อยๆตายไป ให้มันตายไปทีละตัวสองตัวครับ นั่นแหละ ถ่วงเวลาไว้ ถ่วงเวลาไว้ครับ ดับไปหนึ่ง ถ่วงเวลาไว้ถ่วงเวลาไว้ ช่วงนี้เอา swordwrath ออกมาเยอะๆ ถอยกลับไป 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 เอาบ้านแทงด้วย เอาป้อมแทงด้วยครับ เอาป้อมแทง เอาคนเก็บแร่แทงครับ นาทีนี้แทงทุกอย่าง โห ดูหัวหน้ามันตีแล้วครับ หัวหน้าเผ่า เรียบร้อย เราตายไป โห แนวหลังเราโดนตียับเลยครับ โอเค หัวหน้าเผ่าตายแล้วครับ อ้าว ชนะแล้วนี่นา เยี่ยม โอเค ใช้ได้อยู่ ใช้ได้อยู่ นึกว่าจะแพ้ซะแล้วนะครับ ก็ยังไม่หลุด challenge นะครับ ยังไม่ซื้อไม่อัพไม่ skill เนาะ โอเค ไปภารกิจต่อไปเลย ต่อไปก็เป็นภารกิจที่ 32 นะครับ ไปดูกันก่อนว่าต้องเจอกับอะไร ภารกิจที่ 32 ทำลายรูปปั้นฝั่งตรงข้ามนะครับ เราจะได้เจอกับยักษ์ 3 ตัว แล้วก็ skin ไม้นะครับ โอเค ใจเย็นๆ เราส่ง Elite Group of Sparta spearton ไปนะครับ Elite Group of spearton ก็คือ skin ธรรมดานั่นแหละ แต่ว่าอัพเต็ม แล้วก็มีเวทนะครับ spearton Madness ด้วยนะครับ spearton Madness นี้จะทำให้พวกกองทัพ spearton นี่เขาเคลี้ยงหอกนั่นเองนะครับ โอเค ไปลุยกันเลย โอ้ เราสร้างได้แค่ 3 unit เท่านั้นนะครับ ด่านนี้มี miner นะครับ คนเก็บแร่ swordwrath แล้วก็ archidon เท่านั้นเอง อ่ะ ไปลุยเลยครับ ไม่ซื้อไม่อัพไม่ skin เหมือนเดิม นี่ไง skin ไม้ครับ ไปเลยครับ เดี๋ยวเอา swordwrath ไปลุยก่อน1คน เราจะมีกำลังเสริมเป็นกองทัพ Elite spearton นะครับ ก็คือกองทัพ skin ธรรมดานั่นแหละ แต่ว่าอัพเต็มนั่นเองนะ แต่ตอนนี้เนี่ยขออนุญาต หวดหน้าไปก่อนหนึ่งที เอาให้ร้อง เอาให้ร้องไปก่อนครับผม โอ้ยักษ์มา ยักษ์มา เดี๋ยว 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 ยักษ์มาแล้วไงครับ พิ้วได้ก็พิ้ว โอ้โห พิ้วไม่ค่อยได้เท่าไหร่ ตอนนี้กองทัพสเปียตอนมาแล้วนะครับ หวดหน้าไปถึงที โอ้โห โดนสเปียตอนนะครับ เมื่อกี้รู้สึกว่าเขาจะเอาหัวโขกเรา เอาละ ไม่ต้องกลัว เราลุยเลยแล้วกัน ไปเคลี้ยงหอกใส่สเปียตอนครับ เฮ้ย ไม่ใช่ ไปเคลี้ยงหอกใส่ยักษ์ครับผม กลับบ้านกันไปก่อน สั่งกลับบ้านไหมครับ ให้บางคนเท่านั้นมารับศึกอยู่ตรงนี้ คนที่จะรับศึกตรงนี้ก็ต้องเคลี้ยงหอกไปเรื่อยๆนะครับ ประมาณว่าแบบนั้นนั่นเอง เคลี้ยงให้โดนยักษ์หน่อย โอเค นั่นแหละประมาณนี้ครับผม เพื่อเป็นการโจมตีที่รุนแรงนั่นเอง ยักษ์นี่โดนหอกจากด้านหลังไปนี่เจ็บนะครับ จัดว่าเจ็บหนัก อ้าว หายไปเลย อ่ะ ออกมาโจมตียักษ์กันได้ พวกเรา ยักษ์ตัวนี้ดื้อจริงๆมันหวดเราไม่เลี้ยงเลยเราต้องปาหอกใส่มันครับโชว์เรียบร้อยตาย ไปลุย ทีนี้ก็ลุยครับ พวกมีหอกก็ออกไปลุย หน้าที่เราตอนนี้คือ นักธนูมันอยู่ไหน นักธนูอยู่ไหนครับเอานักธนูไปนู่นหมดละ ปาหอกใส่หน้ามันนั่นแหละชึกเข้าไปอีกตัวหนึ่งตัวหนึ่งตัวนั้น ชึกโดนครับเรียบร้อยคนเก็บได้เราตายหมดไหมเนี่ยไม่หมด กลับไปเติม อาวุธเติมอะไรเรียบร้อยครับ โอ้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  อะไรครับยัดหน้ากลับบ้านครับยัดหน้าแล้วกลับบ้านเอาตัวใหม่มา ตอนนี้ เรียกได้ว่า Elite spearton ของเรานะครับหน้าที่ของเขาก็ต่อไปนี้ก็เป็นได้แค่ตัวแทงแล้วล่ะทำอะไรมากกว่านี้ไม่ได้แล้วนะครับ เราจะออกไปตุ๋ยเขานะครับเป็นหลอยเขาเราจะหลอยไอ้นี่เขา คนเก็บแร่ ชื่อ แม่นแม่น ไม่โดนใครเห็นก็ว่าโดน ชึกนั่นแหละประมาณนี้ จำระยะไว้ เรียบร้อย เขาจะสร้างพวก miner มาเรื่อยๆนะครับเราก็ต่อไปเรื่อยๆแหละเขาให้เราตอดฟรีเขาใจดีนะครับ เราก็ยิงโดนนักธนูบ้างยิงโดนคนเก็บแร่บ้างนะครับขอให้โดนเถอะใครก็ได้ ขอให้เลือดเขาลดไปเรื่อยๆครับ เอากองทัพไปไล่เขาบ้างเป็นครั้งคราวนะครับ เขาก็พยายามจะสู้เราแหละแต่เขาสู้ไม่ได้ อย่าให้มันได้เก็บแร่ได้สะดวกครับ เนี่ยครับพอเขาออกมาเราก็ลุย ไม่ต้องให้กองทัพเราหนีไปไกลนะครับ กดตั้งรับแบบนี้เขาก็จะยิงเรามาก็มีโดนเราบ้างแล้วเราก็กดโจมตีตั้งรับโจมตีแบบนี้สลับสลับกันไปมาแบบนี้เขาจะหนีได้ไม่นานนะครับเขาก็ต้องกลับมาสู้กับเรา น่ะเขาก็จะตายของเขาไปเรื่อยๆนั่นแหละนะครับ คนเก็บแร่เขาก็ไม่ได้เก็บแร่หรอก นักธนูเขาก็จะงงๆนะครับเขาก็จะควงลูกศรเขาเล่น แต่เขาไม่สามารถที่จะยิงมาหาเราได้เพราะเราพ้นระยะไปแล้ว อ่ะตายกันไปครับผม นักธนูเห็นไหมนักธนูก็จะควงลูกธนูนะครับ เขาไม่รู้จะทำยังไงกับเราไงเขาจะยิงก็ยิงเกินระยะเขาก็เลยยิงไม่ได้ไงครับอ่ะจะจบเกมแล้วเดี๋ยวเราอย่างนี้ดีกว่าเราเอา spearton สักคนหนึ่งมาแทงตรงนี้ไว้นะครับ ให้มันยิงตรงนี้แหละแล้วก็อย่าลืมสร้างซอสวง swordwrath มาด้วยนะครับผม เอาถอยออกมานิดนึงตรงนี้ถอยมานิดนึงก่อนให้ spearton เรา รับศึกตรงนั้นไป ในขณะที่นักธนูเราก็ยิงเรื่อยๆ โอ้โอ้โอ้เริ่มมีการผลักดันกลับมาได้ครับเริ่มมีการผลักดันกลับมาได้ถอยครับผมถอยยาวๆขอหนึ่งทีครับ400 damage จัดไปตรงนี้เดี๋ยวเราจะ ถอยไปประมาณหลังป้อมนะครับให้เนี่ยแหละให้นักธนูอยู่หลังป้อมนะครับประมาณนี้ swordwrath เราจะออกมาเรื่อยๆนะครับ ดูซิว่าจะเป็นยังไง ลุยลุยไปเลย นั่นแหละเหลือใครเหลือจอมเวทครับเหลือจอมเวท โอเคเรียบร้อย ทีนี้ก็เหลือนักธนูเขานักธนูเขาก็ไม่เท่าไหร่ จบเกมเลยแล้วกันนะครับผมจบได้อยู่ละมั้งได้โอ้โหกองกำลังต่างกันลิบลับครับ พายุนักธนูของเรา เรียบร้อยเอายังไม่เรียบร้อยยังไม่ร้อยเรียบ โอเคป้อมเลือดไหลเป็นน้ำครับ จบเรียบร้อย ก็ถือว่าใช้เวลาเล่นนานนะครับ9 นาทีเลยนะ ได้กล่องด้วยครับเดี๋ยววันหลังมาเปิดกล่องกันดีกว่าสะสมไว้เยอะอยู่มั้งเนี่ย31 32ก็จบไปนะครับเล่นแบบยากสุดไม่อัพไม่ซื้อไม่สกินนะครับผมแล้วเดี๋ยวเรามาเล่นกันใหม่โอกาสหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับทุกคนแล้วเจอกันครับ ดูแล้วถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้พี่อาร์มด้วยแล้วก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe นะครับกดติดตามที่รูปโปรไฟล์ตรงกลางได้เลยนะครับผมยังไงวันนี้พี่อาร์มก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่กดติดตามให้พี่อาร์มนะขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับผม